พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าแฟนคลับบ้านฮัก AB นะตอนนี้คือทุกคนต่างมีความสุขกันค่ะ จนล่าสุดนี้นะคะ ครบรอบ 2 ปีเนาะสำหรับการแต่งงานของทางซ้อแอนอรดีค่ะ แล้วก็ทางบอสบอยศิริชัย ที่แฟนคลับตอนนี้คือโอ้โหพี่น้องคะสมใจแล้วเนาะจากที่เป็นคู่จิ้นนะคะ กลายมาเป็นคู่จริงกับการที่แบบโอ้โห แต่ก่อนเนาะแซวกันไปแซวกันมากับการที่ซ้อแอนบอสบอยอย่างเงี้ย จนล่าสุดเนี่ยเป็น ผัวเมียกันนะคะพี่น้องคะจนล่าสุดในวันนี้เนาะครบแล้วค่ะสำหรับ 2 ปีก็คือเร็วมากๆเลย แล้วแฟนคลับหลายท่านก็ต่างมีความสุขกับในวันนี้ แล้วก็เรื่องราวในวันนี้นะคะพี่น้องคะขอย้อนก่อนไปเนาะสำหรับ 2 ปีที่แล้ว งานแต่งแอนอรดีบอยศิริชัยค่ะ ด้วยสินสอดกว่า100 ล้านบาทก็คือแบบว่าโอ้ยแฟนคลับต่างมีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ แล้วก็สินสอดเนี้ยก็คือ100 ล้าน เงินสด 4 ล้านบาทเนาะทองคำน้ำหนัก 100 บาทค่ะ แล้วก็นาฬิกาโรเล็ก 4 เรือนโฉนดที่ดิน 10 ใบแหวนมั่นเพชรน้ำร้อยจำนวนล้านเศษเนี่ยพี่น้องคะแล้วก็ล่าสุดนี้เนาะทางซ้อแอนอรดีค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ว่าเนี่ยครบแล้วนะสำหรับ 2 ปีกับการที่ใช้ชีวิตคู่มากับทางบอสบอยนะคะโพสต์เมื่อเช้า แล้วก็ทางบอสบอยก็ได้ทำการโพสต์เหมือนกันค่ะกับเรื่องราวนี้ ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวให้แฟนคลับดูกันก่อนเนาะสำหรับการที่เป็นรูปนี้เลยจ้ะเพราะว่าแฟนคลับก็รักแล้วก็แบบเห็นกับแบบใจฟูกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะกับการแต่งงานในครั้งนี้แล้วก็ เรื่องราวนะคะ แล้วก็โมเมนต์ที่ทางซ้อแอนพูด เพื่อนว่ายังไงเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนคงจะเห็นกันแล้วล่ะว่าเพื่อนว่าอะไรยังไงเป็นมายังไงนะคะ เพื่อนนะบอกว่าเนี่ย happy ครบรอบ 2 ปีสำหรับชีวิตคู่เอาจริงๆ มันก็มีหลากหลายรสชาติ แต่สำคัญคือมันก็มีข้อดีมากกว่า และมีความสุขมากกว่าการอยู่คนเดียวสำหรับแอนแอนรู้สึกอุ่นใจและมั่นใจขึ้น เวลาจะทำอะไรเพราะรู้สึกว่าพี่บอยคอย support เสมอ ตามใจชี้แนะ สอนให้แอนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไม่เคยลำบาก แต่เราที่อยากทำงานและดื้อเอง ยิ่งตอนนี้น้องแฝดเข้ามาเรามีความสุขมาก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้แอนมีความสำคัญ คือการนอนกอดกันคือมีความสุขมาก และหายเหนื่อยมากเลยสำหรับผู้หญิงคนนี้ รักและเคารพนะคะ พร้อมกับแฮชแท็กบอสบอยศิริชัยค่ะ แฟนคลับโอ้โหการกดไลค์กดแชร์คือเยอะแยะมากมาย แล้วก็ศิลปินหลายท่านหลายคนเนาะก็มาคอมเมนต์ว่าเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะน่ารักทั้งคู่เลยกับโมเมนต์ในครั้งนี้ ชีวิตดีๆที่ลงตัวประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้มาดูสำหรับโพสต์บ้างสำหรับบอยศิริชัยเนาะก็ได้มีการโพสต์เหมือนกันค่ะร่ายยาวมากๆเลยกับโมเมนต์ในครั้งนี้ถึงทาง ซอแอนเนาะอดีตทาง ที่ได้โพสต์เพื่อนบอกว่าเนี่ย happy นั่นแหละ2ปีนะคะเราได้แบ่งปันช่วงเวลาพิเศษมากมายและสิ่งดีๆที่เรามีให้กันสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวจับมือสร้างความสุขด้วยกันต่อไปนะรักมากมายครับพร้อมกับรูปที่รูปแต่งงานในรูปนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยแฟนคลับก็เยอะเหมือนกันค่ะกับการกดไลค์กดแชร์ของทางโพสต์ของทางบอสบอย สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานรักนะคะให้รักกันแฟนคลับก็ต่างมีความสุขเนี่ยคนนี้บอกว่าขอให้บอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีรักกันให้เกียรติกันแบบนี้ไปนานนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองนะคะธุรกิจอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมปรารถนานะคะบอสคนเก่งทั้งสองอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนนะรักนะคะครอบครัวปุริสาย ยิ่งช่วงนี้นะคะมีน้องเพชรน้องพลอยเนาะเข้ามาอยู่ในครอบครัวแฟนคลับก็ยิ่งรักค่ะยิ่งรักยิ่งถนอมเด็กหน่อยสองคนนี้เพราะว่าตอนนี้นะแฟนคลับคือจับตาให้การแบบว่าให้การเบิงให้การแบบว่า สนใจในเด็กคนนี้เยอะ นั่นเองนะคะพี่น้องค่ะว่าก็คือจังบาแหละทั้งยายแตนเนาะก็ทำการเลี้ยงหลานสองคนนี้ออกมาได้ดิบดีมากๆเลยถึงจะมีดราม่าต่างๆมากมายแต่ก็สามารถที่จะเลี้ยงหลานคนนี้ออกมาได้แบบว่าเป็นคนที่เป็นเด็กที่มีคุณภาพก็ว่าได้สำหรับทางน้องเพชรน้องพลอยก็ติดตามตอนต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเด็กสองคนนี้เห็นว่าเร็วๆนี้ทางซ้อย NLD จะตัดชุดเพชรหรือเปล่าให้กับทางน้องเนาะก็ต้องรอรุ้นต่อไปค่ะว่าจะเป็นอะไรยังไงนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยแฟนคลับก็คอมเมนต์มากมายค่ะในการที่ว่า ครองคู่กันไปนะคะมีความสุขมากแฟนคลับคนนี้ติดตามตั้งแต่วันแรกที่จิ้นกันจนมาถึงตอนนี้คือแบบโอ้โหสร้างครอบครัวหลากหลายนะคะในการที่ว่าครองรักกันโดน ฮักแพงกันไปแบบนี้เด้อน้องรักมาถึงวันนี้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วมีสองสาวมาเติมเต็มพลังใจก็ขอให้น้องๆมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในชีวิตพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีสำคัญสุดคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเพราะคิวงานคือตรึมมาก ส่วนพวกที่แบบว่าเนี่ย แบบดราม่าเนี่ยอย่าสนใจนะคะปล่อยข้ามผ่านไปเลยกับเรื่องนี้เพราะว่า คือจังหวะเลยพี่น้องขาเป็นศิลปินเนาะมีคนรักมีคนเกลียดก็คือเป็นธรรมดาแหละของทางศิลปินไม่มีศิลปินท่านใดที่ไม่มีคนเกลียดจริงๆพี่น้องค่ะตั้งแต่เว้าข่าวตั้งแต่เฮ็ดข่าวมาเนาะคือแบบทุกคนมีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียดเป็นธรรมดากับ คนที่เขาแบบว่าเนี่ยเป็นศิลปินนะเป็นคนดังนะอย่างเงี้ยก็จะมีคนที่คอยอิจฉามีคนที่คอยโจมตีเราเรื่อยๆนั่นแหละนะคะพี่น้องกับเรื่องราวนี้นั่นเองเนี่ยน่ารักมากๆเลยแฟนคลับก็คอมเมนต์เยอะแยะมากมายค่ะมีรอยยิ้มในทุกวันวันไหนไม่ดูแล้วรู้สึกว่านอนไม่หลับ นอนไม่หลับกินข้าวบ่แซ่บบางคนว่าค่ะทั้งการที่ว่าวันไหนไม่ดูบอสบอยซ้อแอนวันไหนไม่ดูเพชรดูพลอยเนี่ยกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับบางคนคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะพี่น้องค่ะก็ลองไปหากันลองไปหาอ่านกันเนาะสำหรับคอมเมนต์ก็คือเยอะแยะมากมายค่ะกับการที่แฟนคลับมาร่วมยินดีว่าสุขสันต์วันครบรอบสำหรับ2ปีนะคะของทางบอสบอยซ้อแอนที่ได้แต่งงานที่ได้มาครองคู่จนมาฮอดซุมื้อนี้เนาะแล้วก็แฟนคลับก็แชร์ไปทั้งกลุ่มบ้านฮัก AB ทางกลุ่มบ้านฮักต่างๆก็คือแชร์ไปเยอะแยะมากมายกับโมเมนต์ในเรื่องราวนี้นะคะพี่น้องคะก่อนจะไปเดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปรับชมเพจยายแตนหมอรำใจเกินแสนค่ะช่วงนี้คืออัพลงรัวๆสำหรับน้องเพชรน้องพลอยที่แฟนคลับนะคะให้การตอบรับให้การเบิงหลากหลายอีหลีค่ะสำหรับทางน้องเพชรน้องพลอยอันนี้คือเป็นล่าสุดเลยนะคะเอาลงว่าเนี่ยพ่อมาแล้วประมาณนี้ค่ะ ในการฟังเพลงพอเนาะในการเว้านั่นเว้านี่การเต้นจั่งซี้พี่น้องคะเนี่ยอันนี้คือจะเป็นคลิปล่าสุดเลยนะคะที่ทางน้องนี่คือออกสเต็ปนิดนึงเนาะกับการที่เต้นนั่นเต้นนี่กะใครยังไม่ได้ตามก็ลองไปนะคะพี่น้องคะสำหรับเพจยายแตนใจเกินแสนนะคะแล้วก็ตาเล่เนาะตาเล่ใจเกินแสนที่มีการเพิ่งสร้างขึ้นมาแล้วก็ให้แฟนคลับได้เห็นกันวันใดที่ยายแตนไม่ได้เอาลงก็ไปดูทางเพจตาเล่ใจเกินแสนก็ได้นะคะกับโมเมนต์สุดน่ารักของเด็ก2คนนี้นะคะพี่น้องคะรับรองว่าคุณจะติดสำหรับความน่ารักสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าพอได้ดูก็ต่างมีความสุขไปตามๆกันกับเด็ก2คนนี้นะพี่น้องค่ะลองไปรับชมกันดูเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวข้อมูลทางซอสแอร์บอสบอยแล้วก็น้องเพชรน้องพลอยอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ